โอเคครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ครับ จะมาเล่น Beat Saber นะครับ ผ่าน พี ซี นะครับ อ่า โดยใช้เจ้าตัว BSlegacy Launcher นะครับสำหรับคนที่อยากจะลงเพลงเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็เตรียมของก่อนนะครับ ตอนแรกเราก็เตรียมแว่น วี อาร์ เป็น Quest ทู นะครับ จอยนะครับสองข้างให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะเล่นผ่านสายหรือว่าเล่นผ่านตัว Wi-Fi ก็คือ Air นะครับ แต่ผมจะเล่นผ่านสายนะครับ ก็จะเป็น Oculus อ่า เคเบิลของเขานะครับ อันนี้ยาว ห้า เมตรนะครับ ยาวมาก ห้า เมตรนะครับ เส้นนี้ สี่พัน กว่านะครับ เส้นนี้ สี่พัน กว่า ยาว ห้า เมตรนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ ต่อมามาที่ พี ซี นะครับ เราต้องซื้อ Beat Saber บน Steam ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ไปซื้อ Beat Saber ใน Steam ให้เรียบร้อย ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ติดตั้งเจ้าตัว BSlegacy Launcher ให้เรียบร้อยนะครับ เราก็เข้าตัว Beat Saber Legacy Launcher นะครับ อ่า พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ มันจะมีให้เลือกหลายโหมดนะครับ มี Debug Mode Desktop Mode แล้วก็ Oculus Mode แล้วก็เลือก Oculus Mode นะครับ ตรงนี้เราเลือกเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเก้าจุดศูนย์ นะครับ เวอร์ชัน เสร็จแล้วกด Launcher หาตัว Run ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะกดตัว Run เนี่ย เราต้องต่อ Steam ไม่ใช่ต่อ Steam ต่อแว่น วี อาร์ นะครับ ให้ลิงก์กับเจ้าตัวคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ อย่าเพิ่งกดเปิดนะ อย่าเพิ่งกด Run ต่อมานะครับ เราให้มาที่ Meta ครับ มาที่ Meta Quest Link นะครับ นี่ Meta Quest Link ให้เราเชื่อมต่อระหว่าง อ่า แว่น วี อาร์ ของเราครับ อ่า Quest ทู นะครับ กับ Meta Link นะครับ เชื่อมกับ พี ซี ตอนนี้ผมมี สอง เครื่องนะ ผมมี สอง แว่น วี อาร์ นะ อ่ะ แต่ผมจะเชื่อมครับ กด Add Headset นะครับ มันก็จะให้เราเลือกว่าจะเลือกเป็นแว่นตัวไหนครับ เราก็เลือกเป็นแว่น Quest ทู นะครับ กด Continue เชื่อมแบบ ลิงก์นะครับ แบบสาย โอเค พอเราต่อเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะ Active อ่า ขึ้นแบบนี้นะครับ เราจะแคสหรือเปล่านะครับ แบบถ่ายทอดสดหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้นะครับ ถึงจะทำอะไรเนี่ย ก็เห็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็เข้าไปที่ Beat Saber นะครับ นะครับ ส่วนเจ้าตัวบนแว่น วี อาร์ เนี่ย มันก็จะขึ้นแล้วครับว่าเราจะเลือกไปที่อะไรนะครับ ก็เราก็ใช้ตัวเนี่ยครับ ตัวจอยของมันครับ เลือกไปที่แว่น วี อาร์ นะครับ มันจะมีรูปจอคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็เลือกที่จอคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เสร็จแล้วเราเลือกคำว่า Run นะครับ มันก็จะ Run ตอนนี้แว่น วี อาร์ กับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยมันเชื่อมหากันเรียบร้อยละ นะครับ ตอนนี้มันก็จะรันแล้วครับ อ่า รันไปที่ตัว Beat Saber ตอนนี้ Beat Saber ก็มาแล้วนะครับ อ่ะ แต่ผมซูมออกให้ดูนะครับ มันก็ต่อเชื่อมแล้วครับ นี่เห็นไหม ผมยกแขน มันก็ยกตาม ตึ๊บ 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 อ่ะ เดี๋ยวผมลองเลือกสักเพลงหนึ่ง หรือว่าเราจะเปลี่ยนตัวละคร อ่ะ สมมติผมเปลี่ยนตัวละครนะ เห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนได้ มาตัวละครก็จะเปลี่ยนไป เห็นไหม ตามมอดนะครับ มอดที่เราลงไว้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะลงมอดอะไรไว้นะครับ นี่ประมาณนี้ ต่อมาเราเล่นเพลงดูนะครับ ผมนี่ครับ เขียนมาก็จะเล่นได้แล้ว เห็นไหมครับ นี่ผมฟันใช่ไหมชึบปุ๊บ เล่นได้แล้ว นี่ก็คือวิธีการเชื่อมต่อนะครับ ระหว่าง Quest ทู แล้ว Quest ทู วัน Quest ทรี นะครับ หรือว่าจะเป็นเวียน วี อาร์ อื่นนะครับ กับเจ้าตัว อ่า BSlegacy นะครับ